มีความเชื่อโบราณ เชื่อว่าการถ่ายรูปเป็นการดูดวิญญาณคนคนนั้นเข้าไป และมันเป็นการไม่เคารพต่อโลกหลังความตาย ลินดา ลินดา อุ้ย วางรูปตรงนี้แหละ โอ้โห โอ้ อ๋อ เป็นนางเดินออกมา สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Dreadout สอง เป็นเกมแนวสยองขวัญอีกแล้ว ก็เกมนี้มันเป็นเกมจากอินโดนีเซียเลยนะ เป็นเกมอารมณ์แบบ โทรศัพท์สู้ผีอ่ะ เออ เห็นว่าแต่ว่าภาคนี้เหมือนจะ เริ่มจะเอาอาวุธไปสู้กับผีได้ด้วย ซึ่งซึ่งเอาจริงๆคือผมภาคแรกผมก็ไม่ได้เล่นด้วยนะ ถึงก็อยากลองเล่นภาคสองเลย ดูกันดีกว่า ซึ่ง เราน่าจะชื่อลินดาปะผมไม่แน่ใจโอ้โหแต่งตัวได้เซ็กซี่มากเลย เฮ้อ ตู้ เมื่อกี้เราออกมาจากตู้ไม่ใช่เหรอ แล้วตู้อยู่ไหน โอ้ my god เริ่มมา เรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นมาจนได้ โอ้ นางมาทำอะไรในโรงเรียนมืดๆคนเดียว และนี้บนกระดานมีคำว่า ลินดามัดไดแล้วก็ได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 เต็มไปหมดเลย แล้วนี่อะไรบนโต๊ะ โอ้ รูป รูปใครเต็มไปหมดเลย ลินดา หวังว่าพวกนายจะสู่สุคตินะฉันรู้ว่าฉันต้องหาความจริงได้ทั้งหมด แต่ฉัน นี่คือ เพื่อนแล้วมีคุณครูด้วยเหรอก็ไม่ได้แต่งตัวเหมือน ป่ะคนหนึ่งโอ้นี่นี่ภาคแรกนี่คือตายไปห้าเลยเหรอ โอ้ เอาแล้ว โอ้ จำเป็นต้องใส่ชุดแบบนี้ด้วยเหรอ เปิดประตูไง ฮะเปิดประตูแบบดันเนี่ยนะ โอ้โหรองเท้าก็ไม่ใส่ My God Oh no รู้สึกไม่ดีอย่างรุนแรงเลยตอนนี้เฮ้ยทำไมมันมืดจังวะ โอ้ไม่ไปดีกว่ามืดเกิน มันมืดเกินไป ไม่มีไฟฉายด้วยแล้วเราจะไปเจออะไร ประเด็นคือ ไปทางไหนวะ เจออุ๊ย โอ้ my god กระเป๋าของฉัน เกิดอะไรขึ้น ฮะ นั่น โทรศัพท์ของฉันนี่ ไอริสโฟน โทรศัพท์ธรรมดาทั่วไปที่มีแบตใช้งานยาวนานมากๆด้วยพลังเหนือธรรมชาติของลินดาทำให้ลินดาเปลี่ยนพลังงานของโทรศัพท์ใช้ในการหาพลังงานลึกลับแล้วกำจัดผีได้ Oh my god โอ้ยนุ่นก็ร้องเรียกหาจังเบย วุฒจ้า เออ แมว น้องร้องจังเลย ถ่ายสักรูปอะ เด็กทำอะไรได้นอกจากแมวเนี่ย อ๋อ my god ตามแมวไป อยู่ตรงนี้อ่ะ Hello A U Y Why don't go Yo ใครอ่ะ เตรียมถ่ายรูปแช่เลย
Linda.
ฉันโทษทีลินดา พวกเราแค่อยากสั่งสอนเธอสักหน่อยเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับไอร่า
So, sorry.
เชอรี่ ดอนนี่ ยายา
Kita
และ
cuma mau ngasih pelajaran,
ครูซิก้า
tapi...
แต่แล้วกลับเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น เธอเกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมา พูดถึงใครแล้วนั่น ฉันเลยต้องขังเธอไว้ ถ้าเธออยากออกไปจากที่นี่ อันเดรเขามีกุญแจ แต่ฉันไม่รู้เขาอยู่ที่ไหน แม่จ๋าช่วยหนูด้วย หนูอยากกลับบ้านแล้ว เอ่อกูดิบอกฉันว่าเดมีกุญแจที่จะออกไปสู่ล็อบบี้แต่ตอนนี้เขาน่าจะซ่อนที่ไหนสักแห่งในห้องเรียน อ้าวแมว แมวจ๋านำทางที อ้าว อ้าว แล้วจะรู้ไหมเนี่ย ห้องเรียนไหนอีกอะโอ้ โอ้ โอ้ คิดว่า อาจจะใช่แหละตึกนี้ เพลงมาซะขนาดนี้ ห้องนี้เหรอ ใช่ปะ ออกห่างจากจอแป๊บ
Si, i, siapa ya?
ไกลกัน
B- pergi.
ได้โปรดไปให้พ้น
Hah?
เออลินดาเหรอ
Linda? Hah?
ขอบคุณพระเจ้า
Hantunya
เธอโอเค อะไรนะเธอต้องการกุญแจ เธอเสียสติไปแล้วหรือไง ยายนั่นกลายเป็นโรคจิตไปแล้ว ฟังนะ ฉันอยากจะให้กุญแจนะ แต่วิญญาณสีขาวตามจับฉันอยู่ ฉันไม่กล้าเปิดประตูตู้นี้ ขอโทษลินดา เอาแล้ว ไม่ต้องสืบนะ ว่าเราจะต้อง
Ampun, ampun.
ไม่ฉันไม่ออกไปเด็ดขาดวิญญาณสีขาวกำลังไล่จับตัวฉัน กลัวที่จะเปิดตู้นี้โอ้ย โอ้โห ยืนมาเป็นตัวงี้เลยเหรอ โอ้โห โอ้ยบัดเถิงวะเฮ้ย ยืนกันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ย อยู่ไหนแล้วโอ้โห ไหน อยู่ไหน โอ้ มีบอกใบ้โดยการเปิดประตูไปด้วยนะ โอ้น้อง น้องครู อืม โอ้ก็เหมือนจริงเลยด้วย มา ออกห่างจากจอแป๊บ อยู่ดีๆน้องก็วิ่งโอ้โหอยู่ดีๆภาพก็อืม วิ่งไม่ทันน้อง มันต้องเจอแล้วข้างหน้าเนี้ย บอกเลยนะจุดจุดนี้ โอมา โอมา หาย เอากลับไปที่เดิม ยังมา อ่ะ อุ้ย โอ้ย อยู่ไหน อยู่ไหน ออกมา ไม่วะ โอ้ไปอยู่ในห้องแล้วเหรอ เอื้อ มา ชาร์จ หยุด รอก่อน ฉันยอมแพ้แล้วได้โปรดหยุดก่อน ไม่หยุดอะยิงยับอะ โอ้ยได้โปรด สงสารฉันด้วย ฉันไม่ได้อยากจะจับเด็กผู้ชายนั้น หรือทำอันตรายอะไรเขาเลย มันเป็นแค่มีบางอย่างที่ชั่วร้ายมันกระตุ้นฉัน อ๋อขอโทษ มนุษย์ ไปแล้ว เอ้ย เอาวะ หลุมหลุมศพใครไว้ ตาไม่บันเทิงเลยเฮ้ย กูก่อนได้ไหม หยุดไม่ได้ด้วย เจลังกุ้งน่าจะประมาณตุ๊กตาวูดูปะด้วยรูปฉันทำไมกันทำไมกันนะ พวกเขาเอารูปฉันมาได้ยังไง อ๋อ นี่หน้าของฉันนี่คือหน้าฉันเหรอ ในหน้าฉันเหวอมากเลย ดูหน้าไม่ได้ด้วย
What?
อะไรเนี่ยทำไม ใครกันมาแกล้งอะไรบ้าๆแบบนี้เนี่ย หวังว่าข้างในหลุมนี้จะว่างเปล่านะ นี่อะไรนะ คือมีคน ทำหลุมศพให้เราถูกปะ เออ โอ้น้อง โอ้ น้องเลย ไอโย น้องจะอยู่น้องทำไมน้องไม่เดินตามเราไปเลยล่ะ โอ้ วิ่งได้กระปิดนึง มองตรง วิ่งได้แป๊บเดียว โอ้ โอ้เย่ เข้าไปก่อน โอเค เอ้ย ออกมาได้แล้ว ลินดา ผีนั่นไปแล้วเหรอ นี่เธอทำได้ยังไง เปิดประตูอัดหน้าตูเลย บักนี่ ช่างมันเถอะ นี่กุญแจล็อบบี้ด้านหน้า ระวังตัวด้วยล่ะลินดา วิ่งแบบพี่ตูนล่ะ โอเค โอเค ยังวะ โอ้โห ขอบคุณที่ ให้เราได้เห็นหน้าถุย โอเคกุญแจ อู้หนึ่งพันวิวแล้วเหรอ การแจ้งเตือนชาวแก๊งสวัสดี ก็พวกนายคงเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับเจ้าปีศาจลินดาแล้วใช่ไหมหล่อนเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุเมื่อเร็วๆนี้ไงล่ะหล่อนมันละเลวร้ายสุดๆไปเลย เพื่อนของเธอตายกันหมดไอล่าเซลลี่ยายาดอนนี่คูซิสกาตออายอตายยายฆาตกรโรคจิตปัญญาอ่อน ดังนั้นเห็นแก่ครอบครัวของพวกเขาฉันจะทำให้ยายนั่นโดนซะบ้างและอาจถึงขั้นยอมรับสารภาพเลยก็ได้ คือใครอ่ะ แม่นางตะกี้คือเขาไล่ฆ่าเราเหรอ เซลลี่ไอลาดอนนี่คูซิสกา ทั้งหมดเป็นความผิดของเธอ อ้าวผิดตู้เฉยเลย กูไม่ได้เล่นภาคแรกตูเลยไม่รู้เรื่อง ไปทางไหนดีอะ โอ้โด ทางไหนทางไหนเอ่ย คงต้องไปนี่แหละเนาะ แต่นางอยู่ตรงไหน โอเคอันล็อกแล้ว โอ้ my god ตกใจ นี่มันอะไรวะเนี่ย ไหนอะ คำแนะนำบ้างไหม โอเคไปทางเดียว ไปได้ทางเดียว แล้ว มันจะเซฟตรงไหนอะ นี่คือสิ่งที่อยากรู้ ไปไม่ได้ เราก็รู้ว่าไปได้ โอ้ my god What Oh my god อะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ โอ้ ไม่ใช่ ก็คือแม่นางนั้นถูกไหมแล้วขวาน โอ้เรามีอะไรไปสู้กับนางเนี่ย โอ้ my god
อ่าในที่สุดหล่อนก็โผล่ออกมาแล้ว มาเริ่มปาร์ตี้แก้แค้นกันเถอะ
เอ้ย เอ้ย วิ่ง เอ้ย ลบอ้าโจกโจก เอ้ย อีบ้า อีบ้าตายซะ โอ้โห มาเป็นผีเลยครับนี่ ทางไหน ทางไหนไม่ใช่ ทางไหนวะ อ้า ยังสิงอยู่เหรอไม่รู้ อ้า อ้า ไอ้ ไอ้ วิ่งสิเอ๊ะวิ่งอ้าไม่เอาจุก ไอ้ ทางไหนแล้วนางอยู่ไหน นางอยู่ข้างล่าง เอ้ย ออกมาสักทีอ้าไม่เอา เอ้ย เอ้ย ไปทางไหน อยู่ไหนอยู่ไหน เอาอุ้ย อยู่ไหนอยู่ไหน เอ้ย เอ้ย แบตจะหมดไหมเนี่ยเอ้ยวิ่ง ฟันสักที เอ้ย เอ้ยเอาสิ วิ่ง อย่า อย่า อยู่ไหน เว้ย บ้า โอ้ ตาย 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 อยู่ไหนไม่รู้ เอ้ยโอ้โหยอ๋อ อะ ไหนอะ โอ้ย ไหนวะ โอ้ไม่ใช่ ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน เอาขวานสับได้ไหม ไม่ได้ด้วยโอ้ย เชี่ยอยู่ไหน โอ้ อ้า โอ้โห หาไม่เจอ ทางไหน เอ้ยโอ้โหโดนแล้วนะ อืม นี่แน่นอนโอ้โหอะไรอ่ะ มันจะเห็นโอ้โหไม่ทัน อยู่ไหนนี่เปล่าไม่ใช่ นี่นี่โอ้โหอะไรวะมันอยู่ข้างๆ จะ จำสแกไปไหน อือหือทางไหนกันแน่วะ เอ้ย ไหนวะ อ้าวเอ้า โอ้โห เฮ้ย เอ้ยทางไหนโอ้โหไม่อือหือ
เอ้ย มาสิอีดอก อ้าว โอ้โห เอ้ย โอ้ ร้อนแทนแล้วเนี่ย มันไม่มีตรรกะในการบินบอกเลย โอ้โห เอ้ยโดนสักที โอ้นั่งไหนอ่ะ ไหนโอ้โห ไม่ใช่ โอ้ย โมโหแล้วเฮ้ย อะไรวะ เอาโดน โอ้ ไอ้ หืม โอ้ย ไอ้ โดนตายทั้ง ตายจ้ะ โอ้ โอ้ นี่คือเพื่อนตายเลยเหรอ โอ้ เพื่อนตายไม่ว่า เราก็จะตายเนี่ยโอ้โห ติดติดเดินติด ทางไหนที่โทรศัพท์นาง คุยกับนางก็ไม่ได้ เออ เออ มีลุงยามอยู่ด้วย ฮันโลงปะ ถ่ายใส่ก่อนเลยนี่เนี่ย อ่า เอลลี่ โคตรจะน่าเป็นกอเอลลี่ให้ดูเลยโอ้ย อ่า โอ้ยโอ้ นี่เธอมาทำอะไรที่นี่ถึงป่านนี้ไม่ควรจะมีเด็กนักเรียนอยู่แล้วนะกลับไปซะ เด็กคนนั้นเขาทำอะไรให้แล้วใช่ไหม พวกเขาควรจะทำลายกระท่อมอาถรรพ์นั้นได้แล้วนะ มีแต่เรื่องไม่ดีเกิดขึ้นที่นั่น ส่วนเธอก็กลับบ้านไปได้แล้ว เออจ้ะอยากกลับบ้านมากเลย เปิดประตูให้หน่อยดิ เดี๋ยวฉันจะเป็นคนเก็บกวาดให้เอง มา ฉันเปิดประตูให้ อ่า
นางช่างแต่งตัวได้ ติ่งกระดิ่งแมวมาก แค่ปิดประตูยังต้อง slow motion คืออะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้รองเท้าเยอะแยะชีวิตไม่คิดจะใส่รองเท้าบ้างล่ะ ร้องไห้ ทุกสิ่งทุกอย่างดู slow motion ไปทุกอย่างเลย ร้องไห้ โอ้กลางวันแล้ว เพลงติดลิขสิทธิ์ป่ะเนี่ย เปิดแค่หนึ่งเองนะดังๆเลยอะ เออ อะไรนะมีฉาก ซี จี ด้วย อืม ฉากดนตรีมึงไปเข้ากับเกมเลย โอ้ โอ้ดีดเอา โอ้ตก โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ ทุกอย่างมันช่างมืดไปซะหมด นี่คือเซฟแล้วเหรอ <laughs> โอเคครับ งั้นเอาไว้แค่นี้ก่อน เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันไหมกับเกม Dreadout สอง กับเริ่มต้นซึ่งบอกตรงครับ ผีแม่งทำหัวร้อนมากกว่าที่จะทำให้กลัว โอ้ คือมันไม่มีตรรกะในการปู้ว้าวปู้ว้าวมาเลยแบบ โอ้โห เอาเหอะ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน ก็ยังไงก็ถ้าชอบยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กับคลิปผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ที่จะทำคลิปต่อไป ก็ สำหรับวันนี้ผมไปก่อน หวังว่าหน้าลินดาเขาจะใส่รองเท้าแล้วนะ โอเคงั้นผมไปก่อน วันนี้ฝันดี ผีลูบหัวครับผม